ครับผม พร้อมไหมครับ
อ่ะให้เล่าบรรยากาศการถ่ายทำ นิดนึงในการร่วมงานกับคุณโซตะ
ครับ ครับผมก็ อย่างที่อ่าเล่าไปเมื่อสักครู่นะครับว่าอย่างที่ผมบอกว่าพอผมเครื่องลงที่เอ่อญี่ปุ่นเราก็ตรงจากสนามบินเนี่ยเข้าไปที่กองกองถ่ายทำเลย นะครับก็คือเปลี่ยนชุดกันตรงนั้นเลยแล้วก็เข้าไปถ่ายทำกันเลยครับก็ เป็นประสบการณ์ที่แปลกแปลกใหม่ดีครับปกติเวลาเราจะถ่ายทำมันต้องมีการเตรียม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 ตัวก่อนแต่พอไปถึงนู่นเลยอะ ได้ลองแบบทำงานเลยอะไรเงี้ยครับก็เจอโซตะครั้งแรกที่หน้ากองกองถ่ายเลยแล้วก็ลองเวิร์กช็อปกันครับลองเวิร์กช็อปกันลองคุยกันดูอะไรเงี้ยครับแล้วพอ เข้าซีนก็ก็เล่นกันเลย ก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ที่ดีครับเป็นประสบการณ์ใหม่ๆได้ได้ลองอะไรใหม่ๆดูครับแต่พอหลังจากคือจริงๆแล้วคิวถ่ายเรามีประมาณสอง สองถึงสามวันครับก็พอผ่านวันแรกไปก็ ไปกินข้าวไปพูดคุยกันมากให้มากขึ้นให้สนิทกันมากขึ้นอะไรเงี้ยพอวันรุ่งขึ้นมาก็ยิ่ง flow กันมากขึ้นด้วยเพราะว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยยิ่งเป็นซีนอารมณ์ยิ่งเป็นซีนใหญ่ๆก็ต้องต้องต้องเขาเรียกว่ารู้จักกันให้มากให้มากขึ้นด้วยอะไรประมาณนี้ครับก็ถือเป็นเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ
อ่ะแล้วปกติคือมาร์คชอบประเทศญี่ปุ่น ชอบไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่จริงๆผมชอบประเทศประเทศญี่ปุ่นมากๆครับก็คือพอมีโอกาสได้ไปเที่ยวชอบทั้งอาหารชอบทั้งสไตล์ชอบทั้งบรรยากาศบ้านเมือง vibe ต่างๆเลยครับรู้สึกว่าเป็นประเทศที่ดีมากๆและอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือประเทศเขาสะอาด สะอาดแล้วก็เรื่องการคมนาคมอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันมันถึงกับทุกๆอย่างเป็นประเทศที่ที่พัฒนาแล้วนะครับชอบมากครับ ครับผม
อ่ะเดี๋ยวอัปเดตผลงานนิดนึงเป็นไงบ้างไปขึ้น
ครับก็เอ่อผลงาน ไปไปเอ่อ ขึ้นคอนเสิร์ตพี่พ้อมามาเมื่อวานครับก็สนุกสนุกดีครับ ได้ได้ได้ทำอะไรใหม่ๆด้วยได้ เล่นเพลงใหม่ๆได้ได้ได้เจอ vibe ใหม่ๆแล้วก็ยินดีกับพี่พอมากๆด้วยเหมือนกันที่เมื่อวานนะครับคอนเสิร์ตจบไปได้อย่างราบรื่นสวยงามมากๆครับ Happy Ending มากๆก็ Happy Birthday ย้อนหลังอีกสักอีกสักทีหนึ่ง นะครับแล้วก็เอ่อเป็นกำลังใจอย่างที่ผมบอกไปตอนที่ให้เค้กให้อวยพรนะว่าก็ขอให้มีความสุขมากแล้วก็ขอให้ได้ทำงานด้วยกันบ่อยๆมากขึ้น ครับก็ยินดีกับพี่พร้อมด้วยครับ
แล้วเรามีแบบเซอร์ไพรส์ให้ของขวัญ
จริงๆให้ให้เป็นเค้กครับให้ให้เป็นเค้กแล้วก็ ก็เขาเรียกว่าเป็นความรู้สึกดีๆที่ให้เป็นกำลังใจที่ให้ครับ อยากจะให้เขาแบบว่ามีกำลังใจในการทำงานอะไรเงี้ยเพราะว่าอยู่ข้างๆเขาตลอดก็ก็จะเห็นว่าแบบเขาเหนื่อยในการทำงานมีความเครียดทั้งเรียนด้วยทั้งทำงานด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็จะอยู่ข้างๆคอยคอยให้กำลังใจเสมอ
ความพิเศษของเค้กยังไง เออความพิเศษของเค้กอยู่ไหนเล่าสิ
ขยี้เก่งเลย
เล่า
มีกิมมิกอะไรพิเศษไหมใน
<laughs> ครับผม
เออที่มัน
เค้กที่
ครับอ๋อ
ค่ะ
ครับ ก็จริงๆเค้กอันนั้นก็ก็ทำกับมือฮะ ก็คือหมายถึงว่าเริ่มทำตั้งแต่ผสมแป้ง ตีหน้าเค้กทำทำทุกอย่างครับ ใช่ครับ ก็
ใส่ใจลงไปเยอะหรือเปล่า
อะไรก็อยากจะอยากจะให้เขาได้ได้ <laughs> ขยี้เก่ง ก็อยากจะให้เขาเขาได้ได้ได้ของที่เราตั้งใจอยากจะทำให้ รู้สึกว่ามันพิเศษเพราะว่าอาจจะมีแค่มันมีแค่ชิ้นเดียว ที่อยากจะทำให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พวกเรื่องลายเค้กต่างๆ ก็เอามาจากที่พี่พร้อมเขาวาดเอาไว้ วาดพวกภาพวาดอะไรไว้อะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นสิ่งที่พี่เขาชอบด้วยเพราะเขาครี create ขึ้นมา เราก็เลยเอาลายตรงนั้นลงใส่ในเค้กด้วยเหมือนกัน
แล้วตอนที่ให้ปฏิกิริยาเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนที่ให้เขาก็เหมือนจะรู้อยู่แล้วมั้งครับ
ไม่เซอร์ไพรส์เลย
<laughs> คือหมายถึงว่าพี่พร้อมอ่ะเขาถ่ายรูปกันกับทีมงานอยู่ด้านด้านด้านหลัง แล้วผมอ่ะก็คือกับพวกพี่ๆอ่ะแกะเค้กถือเค้กกันตรงตรงนั้นเลยฮะ แล้วก็จุดเทียนจุดอะไรกันตรงนั้นเลยอะไรเงี้ย คิดว่าเขาน่าน่าจะรู้อยู่แล้วมั้งครับ ใช่ เขาก็ดูแบบว่าดูชอบแล้วสุดท้ายเขาก็เอาเค้กมาป้ายหน้าป้ายหน้าผม ใช่แกล้งๆกัน
แล้วเค้กอร่อยไหมคะได้ชิมเค้กหรือยัง
อร่อยอยู่แล้วครับเค้กผมเป็นคนทำอร่อยอยู่แล้ว
อร่อยที่เค้กหรือเอาอร่อยที่มาป้ายหน้า
ขยี้เก่งนะ <laughs> ที่เค้กครับที่เค้กครับที่เค้ก ครับผม
อ่ะแล้วเดี๋ยวมี เดี๋ยวมีคอนเสิร์ตไป
ครับ
ไปไปเกด้วย
ใช่ครับก็
เซอร์ไพรส์อะไร เอาแค่พูดได้
ก็ เอาเป็นว่าน่าจะไปไปม่วนไปม่วนจอยกันในคอนเสิร์ตครับเพราะว่า ผมก็เห็นพี่พี่เปรมซ้อมมาเหมือนกันผมพี่พี่กวางถ่ายเบื้องหลังมาให้ดูครับ เพราะว่าแบบเขาซ้อมกันมาเยอะมากๆแล้วผมเห็น list เพลงแต่ละอันที่ ที่ผมต้องเข้าไปม่วนจอยด้วยเนี่ยสนุกแน่นอนอยากให้ทุกคนไป ไปไปไปติดตามกันเยอะนะครับในในคอนเสิร์ตม่วนจอยแน่นอนครับ
แต่ก็เริ่มซ้อมแล้ว
เริ่มแล้วฮะเริ่มเริ่มเริ่มแล้วครับเป็นอะไรที่ มันคงจะแหวกแนวสำหรับผมด้วยเพราะว่าหลายๆหลายๆเพลงผมไม่เคยฟังมาก่อนนะมาฟังเพราะว่ามาขึ้นคอนเสิร์ตนี้เลย ทุกคนน่าจะสนุกครับใช่
อ่ะแล้วเห็นล่าสุดมีไปรวมตัวกันบังเอิญรักในรอบกี่ปี
ก็หลายหลายหลายจริงๆคือเรามีการเจอเจอกันเจอกันตลอดครับกับพี่ๆน้องๆในบังเอิญรัก ครับก็มีมีการวนๆมาเจอกันตลอดแต่ว่าอาจจะไม่ครบครบทีมครับ ก็วันนั้นที่ที่ไปกินด้วยกันก็เป็นแก๊งเดือนมีนามีมีนาคมฮะ ที่จะแบบว่า รวมตัวทาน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 ข้าวกัน ใช่ครับก็มีการพูดคุยกันสนุกสนานเฮฮาครับยังคิดถึงกันเหมือนเดิมครับ
จะมีแบบโปรเจกต์อะไรพิเศษอะไร เออมีโปรเจกต์อะไรร่วมกัน
หมายถึงโปรเจกต์พิเศษกับ กับพี่ๆน้องๆอะฮะ ไม่น่ามีหรอกครับ ไม่มีไม่มี
ไม่น่ามีอะไร
ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีครับใช่
อ่ะแล้วตอนนี้มีภาพยนตร์ของเราที่กำลังจะออก
ครับผมนอกจากตอนนี้ภาพยนตร์เรื่อง Dear Kitakyushu นะครับที่จะจะฉายวันนี้เนี่ยก็ยังมีภาพยนตร์เรื่องเทอมสาม ด้วยนะครับก็น่าจะ on พฤษภานี้ครับ ฝากคนติดตามครับหนังสยองขวัญที่ครบรสทุกรสชาติครับ น่าจะสนุกแน่นอนนะครับแล้วก็คือหนังมันจะแบ่งเป็น part ๆนะครับผมอยู่ part สุดท้ายเลยยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ตอนศาลล่องหนนะ
แล้วเป็นยังไงบ้างกับหนังสยองขวัญเราแบบ ต้องเตรียมตัวอะไร
จริงๆหนังหนังสยองขวัญผมว่าผมก็ผ่านมาพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าหลายเรื่องที่เล่นที่เล่นมาอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นแบบแนว horror แนวสยองขวัญ แต่ครั้งครั้งนี้เนี่ยมันรู้สึกแตกต่างไปครับเพราะด้วยความที่มันเป็นภาพยนตร์ด้วยแล้วก็ คือผมผมไม่สามารถพูดช่องของตอนผมได้เดี๋ยวมันจะมันจะเฉลย ใช่ก็เลย มันฉีกบทบาทด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ต้องทำการบ้านหนักพอสมควรเหมือนกัน ได้เจออะไรใหม่ได้ลองอะไรใหม่ๆก็อยากให้ทุกคนติดตามจริงๆครับอยากให้ทุกคนเข้าไปดูผมเชื่อว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังแน่นอน
อ่ะแล้วจะมีผลงานอื่นๆอีกไหมแบบมีเพลงมีแฟนมี
ครับ ก็มีผลงานอื่นอีกนะครับก็จะมีซีรีส์ครับปิดกล้องไปสักพักหนึ่งแล้วชื่อเรื่องว่า Homeroom ยี่สิบเก้า ตัวประกันครับ ทางของของของ True ครับผมยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นซีรีส์ที่มีพี่น้องมากๆหน้าหลายตาเข้ามาเล่นด้วยกันครับประมาณสี่สิบชีวิตนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับเป็นซีรีส์ที่รีเมคมาจากซีรีส์ของญี่ปุ่นด้วยเหมือนกัน นะครับ Homeroom ยี่สิบเก้า ตัวประกันฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ พูดครบผมใช่พี่ อ๋อมีเรื่องนึงครับ Jack and Joker ครับ ครับปีนี้นี่มีหลายผลงานนะครับก็ฝากติดตามไม่ครบนะ Jack and Joker ตอนนี้ก็เริ่มเปิดกล้องกันแล้วฮะ ยังครับยัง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 พูดเป็นพูดไม่ได้ครับยังพูดไม่ได้ นะครับก็ฝากติดตามครับปีนี้ได้เจอกันแน่นอนครับ Jack Joker ครับ
อ่ะโอเคให้ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ฝากผลงาน
ครับผมก็ฝากภาพยนตร์เรื่อง Dear Kitakyushu ด้วยนะครับก็ ผมทำเต็มพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับก็ฝากติดตามผลงาน เรื่อง Dear Kitakyushu ด้วยนะครับคิดเห็นอย่างไรก็มาพิมพ์คอมเมนต์แฮชแท็กกันในโซเชียลได้ครับ รออ่านทุกคนอยู่นะครับผม ขอบคุณมากครับ ครับ
Welcome to Star Society.